บ้าหนุ่มแบบ ฟิส artist
ไม่ชอบอ่ะชอบ
อ้าว ชอบอะไร
ชอบพี่
อุ้ย
ชอบพี่
อุ้ย
ชอบพี่
อุ้ย
เบสคำสิงห์พูดชัดเจนชอบพี่งานนี้พี่แพทริกใช่ไหม ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ชวนหนุ่มแพทริกปวริศมาไลฟ์หลังจากทั้งคู่ผิดสัญญาการลอยกระทงด้วยกัน จนทำให้เกิดกระแสดราม่าต่างๆ แต่สุดท้ายตอนนี้ก็ถือว่าชัดเจนมากๆ ว่าความเข้าใจของทั้งคู่ และการจับมือก้าวผ่านดราม่าต่างๆ มาได้ด้วยดี ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่ามีจังหวะน่ารักมากมาย โดยเฉพาะสาวเบสที่ได้ออกมายอมรับชัดๆว่าชอบพี่ ซึ่งหมายถึงชอบหนุ่มแพทริกนั่นเองค่ะ โดยเป็นจังหวะเดียวกันกับที่หนุ่มแพทริกทาลิปสติกบนปากของสาวเบส ซึ่งงานนี้สาวเบสก็ดูเหมือนจะบ่นแล้ว แต่สุดท้ายพอเห็นก็ชื่นชมว่าหนุ่มแพทริกทำออกมาได้ดีถึงจะเลอะไปหน่อย แต่หนุ่มแพทริกก็บอกว่าเขาเป็น artist แล้วก็พูดอยู่อย่างนั้นแล้วก็ถามว่าชอบไหม ซึ่งสาวเบสก็ทำหน้านิ่งๆ แล้วบอกว่าไม่ชอบ พร้อมบอกว่าชอบพี่ และหนุ่มแพทริกก็หน้าเลิ่กลั่กยิ้มไม่หยุดเลยทีเดียวค่ะแหมคงจะดีใจมากๆเลย ถูกต้องไหมคะหนุ่มแพทริก ที่มีสาวเบสมาบอกชอบกลางไลฟ์ขนาดนี้ ตอนนี้ก็คงจะเหลือที่หนุ่มแพทริกแล้วล่ะค่ะว่าจะทำคะแนนได้กี่คะแนน เพื่อชนะใจสาวเบส เพราะการที่สาวเบสจะเปิดใจให้ใครไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ โดยถ้าตอนนี้เปิดใจให้กับหนุ่มแพทริกก็ขอให้หนุ่มแพทริกมาจีบแบบจัดหนักเพราะสาวเบสเขาชื่นชอบอยู่แล้ว ผู้ชายตื้อๆหน่อย เพราะสุดท้าย ภายนอกของหนุ่มแพทริกทุกอย่างก็ตรงสเปคของสาวเบส ทั้งเป็นรุ่นพี่ หล่อ ขาว สูง ตี๋รวมไปถึงขับรถหรูตามดวงบอกเป๊ะๆ ฉะนั้นไม่มีอะไรที่เหมาะสมได้เท่ากับคู่นี้อีกแล้ว ก็ขอให้หนุ่มแพทริกมาจีบสาวเบส หยอดคำหวานทุกวันมั่นใจค่ะว่า สิ้นปีนี้มีข่าวดีแน่นอน แค่คิดก็เตรียมกรี๊ดกราดได้เลยค่ะ และขอให้แฟนคลับทุกคนไปช่วยอ้อนให้สาวเบส พาหนุ่มแพทริกปวริศไปเที่ยวเกาหลีด้วยกันด้วยนะคะ จะได้มีโมเมนต์หวานๆแบบนี้อีก และขอให้สาวเบสรักษาสุขภาพกายให้ดี เพราะตอนนี้มีหนุ่มแพทริกดูแลสุขภาพใจแล้ว เพราะเวลาที่มีอากาศเปลี่ยนและสาวเบสทำงานอย่างหนักก็มักจะป่วยบ่อยๆ ก็กลัวจะมีปัญหากับการทำงานรวมไปถึงสุขภาพของสาวเบส และสาวเบสเองก็ต้องไปเที่ยวพักผ่อนให้เยอะๆ ยิ่งถ้าไปกับหนุ่มแพทริกแฟนคลับพร้อมลุยพายเรือเต็มที่เลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และแพทริก ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ